สวัสดีครับ คลิปนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวธรรมดานะฮะตัวดัมเบรกนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ปี 2024 เลยนะครับ ตัวดัมเบรกนะฮะเบรกก็จะเป็นแบบสายนะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึง 40,000 นะฮะ 40,000 นี้มีทอนนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวธรรมดานะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้มาอัปเดตราคานะฮะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากทราบราคานะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวธรรมดานะครับอันนี้จะถูกสุดเลยนะครับราคาไม่ถึง 40,000 นะฮะสำหรับ Honda Wave 110 นะตัวดัมเบรกหน้าหลังนะครับเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะก็คือ เบรกแบบมีสายนะครับ แล้วก็ไมค์แบบมีสายนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับปี 2024 นะฮะสำหรับ Wave 110 ตัว ธรรมดานะฮะหรือว่าตัวถูกสุดนะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์บอดี้เนี่ยตัวเดียวกับตัวล้อแม็กเลยนะครับแตกต่างก็แค่ ระบบล้อนะฮะล้อก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นดัมเบรกนะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ดำทั้งคันเลยนะครับ นี่ฮะสวยนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 092 157 7129 นะครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับไม่ใช่รถมือ2นะครับราคาไม่ถึง 40,000 นะครับ นี่ฮะราคาล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 39,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับเวฟ110 ตัวธรรมดานะฮะ นี่ฮะรถใหม่นะครับปี 2024 นะครับผลิตวันที่ 22 มกราคมนะฮะ 2567 นะครับ สีดำทั้งคันนะครับ ก็เหมาะนะครับสำหรับใครที่ออกไป พ่วงซาเล้งนะฮะหรือว่าเอาไว้ไปสวนไปนาไปไร่ได้หมดนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว 110 ที่เป็นตัวล้อแม็กนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 110 ซีซีนะฮะ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะครับ ช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็เป็นเกียร์วนนะฮะ1 ถึง 4 นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็สามารถเป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ ถ้าหารถใช้งานนะครับที่ว่า ใช้งานแบบขนของนะฮะหรือว่า ขับทำงานนะฮะราคาไม่ถึง 40,000 ก็แนะนำตัวนี้นะฮะ Honda Wave 110 ตัวล้อซี่ลวดดัมเบรกนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเบรกธรรมดานะครับ ก็จะเป็นดุมนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นดุมแบบดุมใหญ่นะครับแล้วก็จะมีสายเบรกนะฮะแต่ว่ายางนอกของเขาใช้ของ IRC อย่างดีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นวงล้อซี่ลวดนะฮะ ยางหน้านี่70นะฮะทับ90ขอบ17นิ้ว ส่วนข้างหลังนี่80ทับ90นะฮะยางใหญ่มากนะครับเนี่ย ก็มีสติกเกอร์แค่ตรงนี้อันเดียวนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีดำ เงานะฮะแล้วก็มีสีดำด้านตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทเท้านะฮะจะไม่มีสตาร์ทมือนะครับนี่ฮะ ก็คือสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะฮะส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบธรรมดานะฮะ ส่วนเรือนไมล์ก็เป็นตัวใหม่นะฮะเรือนไมล์แบบสีแดงนะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันนะถังน้ำมันนี้ก็สามารถจุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะถังใหญ่นะครับจุน้ำมันได้5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95แล้วก็ E20 นะฮะ ส่วนอัตราประหยัดน้ำมันฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง100 กิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถก็ 37,100 นะครับราคานี้ก็ยัง ไม่รวมภาษีพรบนะฮะแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 39,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะแบตเตอรี่ก็รับประกันให้นะฮะรับประกันให้6เดือนหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะครับส่วนเครื่องยนต์ก็รับประกันให้3ปี 30,000 กิโลเมตรนะฮะ ระบบหัวฉีดก็5ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนผ้าเบาะก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ฮะ ผมว่าน่าใช้นะครับผมนะเอาไป ใช้งานนะฮะเอาไปพ่วงนะฮะ เอาไป ขับไปสวนไปนาไปไร่นี่ ใช้ดีนะครับเพราะว่าประหยัดน้ำมันนะฮะลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 76.9 กิโลนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่สูงมากนะฮะ 39,930 บาทนะฮะ จ่าย 40,000 นี่มีทอนนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัว ธรรมดานะฮะหรือว่าตัวดัมเบรกหน้าหลังนะครับปี 2024 นะครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับผมนะฮะก็มีอยู่2สีนะฮะก็จะมีสีดำแล้วก็สีดำแดงนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ทรงก็ตัวเดียวกันทุกอย่างกับเวฟ110นะฮะตัวล้อแม็กเลยนะฮะแตกต่างก็แค่ ตัวดัมเบรกนะฮะก็คือ เบรกหน้าจะเป็นแบบดำนะจะไม่ใช่ดิสนะครับส่วนบอดี้ก็เหมือนกันนะฮะไฟหน้า LED นะฮะไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะฮะเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันนะฮะ ใส่ตะกร้าไปก็สวยนะครับสีดำนี้สวยนะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่เอาไปแปลงใส่ดิสหน้าก็สวยเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนนี่ชอบโทนสีดำเยอะนะครับ บางคนไม่ชอบแบบลายนะฮะอยากได้แบบสีดำล้วนอย่างนี้ก็ ตัวนี้ก็ได้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับ 39,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดไลน์หรือว่าจะโทรเข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ ของเราก็มีบริการจัดส่งนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ นอกพื้นที่นะฮะก็สามารถซื้อได้นะครับของเราขายเงินสดให้ได้นะครับผมนะฮะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะออกรถได้เลย นี่ฮะสวยนะครับสีดำดำทั้งคันเลยนะครับ แต่ว่าสีดำเป็นสีดำเงานะครับนี่ฮะ สีดำเงานะฮะดำเงาทั้งคัน เพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับอยากให้ผมรีวิวตัวธรรมดาให้นะครับวันนี้รถเข้ามาก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานที่ว่าไม่เกิน 40,000 นะครับวันนี้ก็มีตัว WAVE 110นะตัวดัมเบรกนะฮะ ปี 2024 มาแนะนำนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็ 2024 นะฮะตัวนี้ 39,930 บาทนะฮะส่วนสีขาวตัวนี้ก็ 58,530 บาทนะฮะสำหรับเวฟ 125 นะครับ เนี่ยก็ต่างกันนะครับตัวนั้น 50,000 กว่าตัวนี้ก็ 30,000 กว่านะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับ ที่ลงให้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลัง จะซื้อรถนะฮะก็สามารถเอาราคาที่ผมลงไปเทียบนะฮะในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ 39,930 บาทรวมจดทะเบียนนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับหรือว่าใครเคยซื้อรุ่นนี้เท่าไหร่นะฮะราคาเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถนะฮะก็สามารถดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะไปเป็นแนวทางในการออกรถได้นะครับถ้าไปสอบถามแล้วราคาสูงกว่านี้นะฮะหรือว่าไปสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้นะฮะเพื่อนๆพี่ๆก็ซื้อเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าสอบถามแล้วสูงกว่านี้ก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับถ้าอยู่ใกล้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับของเราขายทั้งเงินสด แล้วก็เงินผ่อนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ